อา ไปโซนพรีเมียมแล้วมาดูคลิปโซนนี้บ้าง เป็นโซนแบบมีทุกแบรนด์ ทุกรุ่น Logos Coleman นี่ คือตู้มันปิดไปแล้วอะ เสียดายจริงๆเนาะ อยากจะซื้อของกลับไปก็ทำไม่ได้เนาะ เนี่ยอยากจะได้เต็นท์พวกนี้กลับไปให้ลูกค้า มีอีกทางหนึ่งก็คือต้องรีบกลับไปขายเซตนั้น แล้วบินกลับมาซื้อเซตนี้ เอาไปขายใหม่เนาะ มันปิดตู้ไปแล้วอะ เราก็แบบเสียดายจริงๆเนาะ ที่ไม่เจอร้านนี้ช้าไปนะ เนี่ย มาเจอเขาช้ามาก ก็เลยไม่ได้หิ้วกลับไป รอบหน้าสัญญาว่าจะมาเอาโค้กทั้งชุดอะ ชุดนั้นอะกลับไปเลย ทั้งชุด ทั้งกระติก ทั้ง อ่า โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย จะพยายามเอากลับไปให้หมดเลยนะคะ สัญญาเลยกับลูกค้า ของสวยๆแบบนี้นี่ ถูกนะ เจ็ดแปดร้อยเองอะ นี่ นี่เลิศ เลิศ เลิศ นี่ จุดไฟแล้วเป็นอย่างนี้ เลิศ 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 นะคะ นี่ คือเสียดายหลายอย่างมากที่ไม่ได้ซื้อนะ ครีมนี่ อุ๊ย Logos สี่พัน เยน สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เยน สวยเวอร์ อันนี้ นี่ สวยเลิศ เวอร์วังนะคะ นี่ หกพันสามร้อย สี่พันสามร้อย นี่ ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยยังรับหิ้วทันนะ กลับมาได้เลย สำหรับวันนี้เท่านั้น ใส่กระเป๋าเดินทางได้อยู่ อืม ว้าว นี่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  สวยงามนะคะ เนี่ย มีอะไรเอาใส่กระเป๋ากลับได้บ้างอะ เลิศ ชุดนี้ สี่พัน เยนเองเหรอ เลิศ อุปกรณ์โคตรสวย นี่ ทั้งเซต นี่ตัวบังลมมีทุกรุ่นทุกแบบ ตัวบังลมที่ญี่ปุ่นเขาจำเป็นต้องมีเนาะ ลมมันแรงมาก แคมปิ้งบ้านเราอาจจะแบบเป็นลมแรงเป็นบางจุด แต่ที่นี่คือลมส่วนใหญ่ลมมันจะแรงอ่ะ เขาก็จะมีอุปกรณ์นะที่เขานิยมใช้นะคะ อืม สวยจริงๆ อ่า นี่เก้าอี้ โอ้โห นู่น แคมปิ้ง อ้าย ตายห่า ทำไงดีอ่ะ ปิดตู้ไปแล้วอ่ะ รื้อทันไหมอ่ะ สองพันห้าร้อย เยนเนี่ย นี่รื้อทันไหมอ่ะ สวยอ่ะ สวยอ่ะ เดี๋ยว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 พาไปทางโน้นหน่อยนะ อันนี้เป็นความลับของแม่ค้าเนาะ ดูป้ายก็รู้ว่าที่ไหน ถ้าลูกค้ามาบ่อยๆอะนะ แต่เราไม่บอกหรอก อุบไว้ <laughs> อุบไว้ เนี่ย ทำไมอะ ทำไมเราไม่เจอตรงนี้ ก่อนที่เราจะปิดตู้ไปแล้ว ตู้เราปิดไปแล้วไง ตัวนี้งานดีมากจริงๆอะ ชอบแบบนี้มากกว่าของ Coleman นะ ชอบเนื้อพลาสติกแบบนี้มากกว่า โคตร โคตรของแคมปิ้งอะยาวไปถึงไหนถึงไหน แต่ไม่รู้จะทำยังไงอะ ขนาดว่าจะรื้ออะ จะรื้อของออกมา นี่ตัวเนี้ยประมาณหกร้อยบาท ห้าหกร้อยบาทเนี่ย อยู่ที่ไทยประมาณเก้าร้อย แต่คือชอบและอยากได้สีเนี้ย เนาะ ชอบและอยากได้สีส้ม แล้วทำไงอะ จักรยาน เพียบเลยอะ นี่ อะไรกันนี่ สวยงามมาก สวยนะคะ สวยมากเลย นี่นี่นี่ นี่ดูตัวนี้ ราคาเดียวกับ อ่า เขาเรียกอะไร โคคาโคล่าเลย แต่โคคาโคล่าแล้วแต่มันสีแดงเนาะ ถึงจะสวย สีนี้น้องก็สวยนะ สีนี้น้องก็สวย สามหมื่นหกพัน โอ้โห แต่สีนี้สี่ สี่ใบสี่ สามหมื่น เอ่อ สี่หมื่นสี่พันเยน ก็เอาเรื่องอยู่เนาะ เนี่ย ถ้า ถ้าเจอกันช้าไปนะนี่ สองใบประมาณห้าพัน อันนี้นะคะ ประมาณห้าพัน ถ้าเจอกันเร็วอ่ะ คือกวาดไปให้ลูกค้าแน่นอน แต่มันเพิ่งมาเจอเนาะ นี่ นี่ สวยอ่ะ นู่นนู่นนู่น แอดมินทำงานอยู่ทางนี้ ขอมาดูฝั่งนี้ตกใจเลยนึกว่าใครนั่งอยู่ นี่ ดูสิ คือไม่ ทำไงอ่ะ มันเต็มแล้ว นี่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  บ้านเรานะ ดูราคา ดูราคาเขาแพงกว่ากระติกโค้กอีกอ่ะ <laughs> สี่ใบ สี่หมื่นหกพันเยน สี่หมื่นหนึ่งพันเยน แพง แพงกว่ากระติกโค้ก เนี่ย สวยเลิศ สวยเวอร์วังเนี่ย ดูสิ สวยมาก อันเนี้ยอยากให้ลูกค้าได้ดูคลิปเลยนะ แต่ว่าเราอาจจะลงใน YouTube เนาะ เพราะเนื่องจากพอลงใน เขาเรียกอะไร ลงหน้าเพจ Facebook อะ มันจะตัด ตัด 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 ให้มัน ให้มันเป็นตอน ตอน ตอน ซึ่งเราอยากให้ลูกค้าได้ดูยาวๆ แล้วก็ดูจบไปในนี้เลย อืม น่ารักไหม สติกเกอร์มีหมด สวยอะ สวยเวอร์วัง แต่อันเนี้ยคือราคาแบบโคตรโหด ดูดิ ดูเขาว่าแต่ละอย่างอะ สติกเกอร์น่าซื้อเนอะ น่าซื้อเนาะ ห้าร้อยเยนเองอะ สติกเกอร์นะ เสื้อก็สวยอะ หกพันเยน กระโปรงกระเป๋า สวยมากเลยนะคะ นี่ นี่ สวยจัง สวยจัง ตู้ไม่มีใส่ คือปิดตู้ไปแล้วอะ ทำไงได้อะ อุทานอยู่แต่อย่างนี้แหละ ว่าไม่มีปัญญาซื้อกลับไปเนาะ เพราะว่ามันตู้มันเต็ม ต้องรอบหน้าอย่างเดียว รอบหน้าอย่างเดียวจริงๆ เนี่ย เนี่ย โคตรฮือมา ถูกกว่า ถูกใหญ่แบบแช่คนได้ ถูกกว่าอะไรนะ โคคาโคล่าอีกอะ เตาปิ้งย่างค่ะ อะไรมีหมด นี่ ที่ก่อไฟ นี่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  เห็นไหม คือ อื้อหือ เราจะ แบบมัน มันเยอะมากอะ เนาะ อันนี้คือพลุไฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอที่เขาใช้กัน นี่นี่เลยมาหน่อยเลยมาหน่อย <laughs> นี่ตู้เย็น
อยากได้อีกแล้วอ่ะโอน่า
อืม สวย สวยมาก เดี๋ยวไปแอบแวบไปทางจักรยานนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่บอกว่าที่ไหน แต่ลูกค้ารู้อยู่แล้ว ลูกค้าเก่ง รู้อยู่แล้วว่าเรามาซื้อที่ไหนเนาะ คือเราก็ซื้อทั้งมือหนึ่งมือสองอะไรที่มันไปต่อได้ เราก็จะซื้อไปให้ลูกค้านะ อืม อืม กระติกยังราคาแพงกว่าจักรยานอีกอะ สวยอะ แล้วทำไมเมื่อกี้เราไม่เดินมาถึงตรงนี้ เบนจี้นี่ แปดใบ เห็นไหม นี่ นี่ นี่ชอบอันนี้น่ารักอะ แม่บ้านน่ารัก นี่เป็นเหมือนแบบ โซนบ้านและสวนเขานะคะ ของเด็กๆ ค่ะ ตัวนี้สวยนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เยน สี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้า สองหมื่นสี่ ไม่ใช่ราคาไทยนะคะ ราคาไทยมันถูกกว่านะ ถูกกว่าหลักหมื่นอะ คือหมายถึงว่าอันนี้หลักหมื่นเนี่ย ที่บ้านเราจะหลักพันเนาะ สวยๆนะ อันนี้เป็นแสนก็สองหมื่นกว่าบาท อืม ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ